คุณต้น เมื่อคืนคุณอยู่คนเดียว บอยตายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หลังเลิกงานเขาถูกรถชนเสียชีวิต ผมจะโทรหาคุณบอกว่าวันนี้ไม่มีใครมาอยู่ด้วย คุณต้นช็อก ยืนอึ้ง ไม่รู้ว่าเมื่อคืนตัวเองอยู่กับใคร สุดท้ายผู้จัดการโทรตามคนจากสาขาอื่น มารับงานกะต่อ คุณต้น หนุ่มวัยกลางคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ เป็นพนักงานสะดวกซื้อกะดึก คืนแรกที่ทำงาน ผู้จัดการบอกกฎไว้ สาม ข้อสั้นๆ ข้อแรก ห้ามหลับในเวลางาน ข้อ สอง ห้ามขึ้นชั้นสอง หรือเข้าห้องสินค้าหลังสามทุ่ม ข้อ สาม ห้ามเข้าตู้วอหลังสามทุ่มเช่นกัน คุณต้นฟังแล้วไม่ได้คิดอะไรมาก ก็คงเป็นกฎธรรมดา กลัวพนักงานขี้เกียจ หรือแอบยักยอกของอะไรแบบนั้น คืนแรกทุกอย่างปกติดี เขาเติมของเสร็จตั้งแต่ก่อนสามทุ่ม แล้วก็คิดเงินลูกค้ายาวจนถึงเช้า ไม่มีอะไรแปลก แต่พอคืนที่สอง เขารู้สึกว่าตัวเองเพลียมาก เพราะยังไม่ชินกับงานกะดึก ตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆ เขาอยู่ตู้วอกำลังจะออก แต่มันเปิดไม่ออก เขาลองดึง ลองผลัก ไฟในตู้วอก็ดับวูบ เขาตกใจ รีบคว้าโทรศัพท์ หาบอย พนักงานอีกคนที่อยู่หน้าแคชเชียร์ บอยมาช่วย เปิดออกจากด้านนอก จนออกมาได้ ตอนเช้า คุณต้นเล่าเรื่องนี้ให้ผู้จัดการฟัง แต่แทนที่จะพูดถึงการซ่อมประตู ผู้จัดการกลับตอบสั้นๆว่า ดีนะ โทรหาได้ ไม่งั้นแย่ อย่าลืมกดนะ ต้นรู้สึกแปลก แต่งานก็ต้องทำต่อ คืนที่สาม คุณต้นทนไม่ไหว คุณต้นบอกบอยว่าขอไปงีบสามสิบนาที เดี๋ยวลงก่อนสามทุ่ม บอยโอเค คุณต้นขึ้นไปนอนตรงบันได ซึ่งเป็นที่อับมุมกล้อง เขาไปหลับ ตื่นมาอีกที ตอนสามทุ่มยี่สิบ เกินเวลาแล้ว ขณะที่เขากำลังลงมา เขาได้ยินเสียงดังจากห้องเก็บของ ในใจคิดว่าอาจเป็นหนูหรือโจร เลยโทรหาบอย บอยบอกว่าเดี๋ยวกูตามขึ้นไป คุณต้นถือที่ตักขยะเหล็ก เดินไปที่ห้องเก็บของ สิ่งที่เขาเห็นคือเงาหญิงผมยาวใส่ชุดแดงห้อยอยู่กับพัดลมเพดาน เขาวิ่งลงมาข้างล่างทันที แต่พอมาถึงเขาไม่เจอบอยแล้ว เขารีบหาโทรศัพท์ร้าน เจอสาย missed call จากผู้จัดการ หกสิบ สาย เขาโทรกลับไป ผู้จัดการเปิดประโยคแรกด้วยเสียงดุว่า คุณหายไปไหนตั้งแต่สองทุ่มแล้วใครเฝ้าร้าน คุณต้นรีบบอกว่าผมไปเติมของหลังร้านครับ บอยอยู่หน้าแคชเชียร์ ปลายสายเงียบไปสักพักก่อนพูดว่า คุณต้น เมื่อคืนคุณอยู่คนเดียว บอยตายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หลังเลิกงานเขาถูกรถชนเสียชีวิต ผมจะโทรหาคุณบอกว่าวันนี้ไม่มีใครมาอยู่ด้วย คุณต้นช็อก ยืนอึ้ง ไม่รู้ว่าเมื่อคืนตัวเองอยู่กับใคร สุดท้ายผู้จัดการโทรตามคนจากสาขาอื่น มารับงานกะต่อ และคุณต้นลาออกทันที ก่อนกลับผู้จัดการพูดว่า คุณเจอเพราะคุณทำผิดกฎ แล้วอธิบายให้ฟังว่า ข้อหนึ่ง ห้ามเข้าตู้วอหลังสามทุ่ม เพราะเมื่อหลายปีก่อนมีพนักงานหญิงคนหนึ่งลื่นล้มในตู้วอ ศีรษะกระแทกพื้น ไม่มีใครรู้ จนเธอเสียชีวิตในนั้น หลังจากนั้นตู้วอเฮี้ยน ถ้าใครเข้าหลังสามทุ่ม บางคนจะเจอไฟดับ บางคนจะออกมาไม่ได้ ข้อ สอง ห้ามแอบหลับ โดยเฉพาะตรงบันได เพราะถ้าตื่นไม่ทันจะได้ยินเสียงจากห้องเก็บของ แล้วเผลอเดินเข้าไป เจออะไรที่ไม่ควรเจอ เหมือนที่คุณต้นเจอ ข้อ สาม ห้ามเข้าห้องเก็บของหลังสามทุ่ม เพราะห้องนั้นเคยเป็นห้องที่เจ้าของร้านเก่า คุณแอน ผูกคอตายก่อนจะขายกิจการแฟรนไชส์มาทำร้านสะดวกซื้อ นับตั้งแต่นั้นมาใครฝ่าฝืนสามข้อนี้จะเจอของแถม คุณต้นเล่าเรื่องนี้หลังลาออก เขาบอกว่าหลังจากวันนั้นผมทำงานที่ไหนจะจำกฎได้เสมอ และไม่ฝ่าฝืนอีกเลย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นบทเรียนของคนที่ไม่ฟังกฎ